ดีค่ะกลับมาพบเกตใจใสอีกเช่นเคยนะคะ เกตใจใสต้องขอนำบุญปล่อยปลามาฝากทุกๆท่านด้วยค่ะ สาธุค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับโครงการชิงทุน สามหมื่น บาทของเรากำลังจะกลับมาแล้วค่ะ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครใจใสเกรด A เนี่ยรีบๆสมัครกันเข้ามาภายก่อนในวันที่ สอง ธันวาคมนี้นะคะแล้วเราจะได้มาร่วมชิงทุน สามหมื่น บาทนี้กันค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที อยากเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ย เชิญรับชม DMC guide นะคะ ทางช่อง ดี เอ็ม ซี Channel ค่ะ จะมีการประกาศผลรางวัลของผู้ที่ได้ทุนการศึกษา สองหมื่น บาท ที่ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาชมรายการ DMC guide กันได้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เกตใจใสก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ